สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชม เราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูใน มาครบสองตัวบนล่างเนาะสำหรับในสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่ แล้วก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เป็นงวดแรก ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในสูตรนี้ท่านผู้ชมก็จะ มีเข้าทั้งสองตัว บนสองตัวล่างแล้วก็ในชุดสามตัวบนด้วย อ่ะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูคำเตือนของ ทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ในสูตรนี้ท่านผู้ชมจะ มีสถิติการเข้ามาทั้งหมด เก้า งวดเนาะในงวดแรก เข้าที่ชุดสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่าง งวดที่สองเข้าที่ชุดสามตัวบนนะ ตรงนี้ หก เจ็ด แปดงวดที่สามเข้าที่สองตัวล่าง แปด ห้า งวดที่สี่เข้าที่สองตัวล่าง ศูนย์ หก ศูนย์ หก งวดที่ห้าเข้าที่สองตัวบน ศูนย์ เก้า แล้วก็สองตัวล่าง แปด เจ็ด งวดที่หกเข้าที่สามตัวบนที่ สาม ห้า สอง สาม ห้า สอง งวดที่เจ็ด เข้าที่สองตัวล่างที่ ศูนย์ หก งวดที่แปด เข้าที่สามตัวบน ที่ สอง สี่ หก แล้วก็งวดล่าสุดท่านผู้ชมเข้าที่ สามตัวบนที่ สาม สอง สี่ ตรงนี้ ก็นำมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในวันนี้เนาะเพื่อเป็นแนวทาง อ่ะก่อนอื่นท่านผู้ชม มีในคลิปที่แล้วที่เรา ลงมาครบล่าง หกตัวเนาะในงวดวันที่หนึ่งสิงหาแล้วก็มี ตัวเลขบางตัวเนาะที่ ยัง ไม่ถูกเนาะก็คือตรงนี้ท่านผู้ชมเด่นล่าง นี่ ท่านผู้ชม ลืมเลขหนึ่งเนาะเลขหนึ่งที่ชนกันตรงนี้ลืมเลขหนึ่งเป็นหนึ่งตัวดังนั้นในคลิปนี้ก็ ถือโอกาสมาเก็บตรงนี้ด้วยเนาะเพราะว่า ต้องขอบคุณท่านผู้ชมท่านหนึ่งเนาะที่แนะนำมาว่า ลืมเด่นล่าง ตัวชนไปหนึ่งตัวเนาะบางทีแอดก็ ตาลายมองไม่เห็นเนาะต้องช่วยกันดู ในเด่นล่าง ชนเลขหนึ่งไปอีกหนึ่งตัวเนาะก็ ในงวดนี้เด่นล่างก็จะเด่นไปทั้งหมดหกตัวคือหก เจ็ด แปด เก้า ห้า หนึ่ง ส่วน ตัวที่จับคู่เนาะ นี่ตรงนี้ เด่นล่างก็จะเพิ่มไปอีก หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่งก็จะชน บนด้วยอีกหนึ่งตัวตรงนี้ ถ้าหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด สามคู่ ก็จะ เป็น ชน ในชุดเด่นล่าง เพิ่มขึ้นมาอีกสองก็จะเป็นหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งนี่ สรุปว่าชุดมาครบล่างจะเน้นทั้งหมดหกคู่เนาะท่านผู้ชม เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้า แล้วก็ตัวที่ วงสีแดงไว้ก็มีโอกาสมาได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าบางทีตัวที่ชนก็อาจจะไม่ได้มา เสมอไปเนาะ สำหรับในงวดนี้ก็มาเก็บในชุดมาครบล่างหกตัวให้ท่านผู้ชม ตรงนี้กันในคลิปนี้ อ่ะ มาดูต่อใน ชุด มาครบ สองตัวบนล่างสูตรนี้กัน ก็ ในงวดนี้เนาะท่านผู้ชม มาครบ สองตัวบนล่าง งวดนี้ได้ที่เลข เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์อ่ะในงวดนี้มีตัวเลขที่ซ้ำกันคือเลขเก้าท่านผู้ชมเลขเก้า ซ้ำกันสองตัวก็ มีโอกาสที่จะมาเป็นเลขเด่นหรือว่ามาเป็นเลขเบิ้ลที่เก้าเก้าก็ได้เนาะ เดี๋ยวจับคู่ จับคู่เป็นเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์เก้าศูนย์อ่ะ จับเป็นมาครบสองตัวบนล่างเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมต่อมา เราจะใช้วิธีนี้ เหมือน เหมือนมาครบล่างเนาะ ใช้เลขเด่นบนมาจับอ่ามาหาตัวเด่นด้วย เด่นบนใช้สูตรเดิมท่านผู้ชมนี่สูตรดั้งเดิมของเรา นี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า งวดที่ยี่สิบห้างวดที่ยี่สิบหก ได้สามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ผลปรากฏว่า ออกที่สามสองสี่ เข้าตรงนี้ เลขสามกับเลขสี่ ต่อมาในงวดนี้งวดที่ยี่สิบเจ็ด งวดที่ยี่สิบเจ็ดได้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์สี่ อ่ะเด่นบนในงวดนี้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่ หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์สี่จับคู่ก็เป็นหกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่ แปดเก้า แปดศูนย์แปดสี่ เก้าศูนย์เก้าสี่แล้วก็ศูนย์สี่ จะเป็นคู่เด่นบน ต่อมาเป็นคู่ดับคู่ดับ คู่ดับเป็นสีแดงแล้วกัน ดับบนก็จะคัดออกจากตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า ดับสี่ตัว จับคู่เป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า สอง สาม สอง ห้า แล้วก็สาม ห้า นี้จะเป็นดับบน ต่อมาท่านผู้ชม มาดูตัวเด่นบนที่จะชน เอ่อมาครบบนล่างในชุดนี้เนาะเด่นแล้วก็ มาครบ ตัวแรกเลขหก ไม่มีเจ็ดนะชนที่เลขเจ็ด เลขเจ็ดในชุดก็มีนี่เจ็ด ติ๊กไว้ก่อน แปด อ่ามีแปด มีแปดด้วย แปดก็จะมีนี่แปด เก้าอ้าวเก้าเก้าชนนะเก้าชนเก้าในสูตรนี้มีตั้งสองตัวก็มีเก้า เก้าเก้า ศูนย์อ่าศูนย์อีกตัวหนึ่ง ชนเลขศูนย์ เลขสี่ไม่มี อ่ะก็จะเห็นได้ว่าใน ชุดที่ชน มาครบบนล่างแล้วก็เด่นบนจะมีอยู่ คือเจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ และก็แปดศูนย์ ทั้งหมด เจ็ดคู่ แต่ในชุดนี้ไม่มีเก้าเก้าเนาะ เก้าเก้าในชุดนี้ซ้ำก็ให้บีคู่หนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เก้าแปด เก้าศูนย์ แปดศูนย์ เน้นเน้นวันนี้ สองตัวบนล่าง ไปกลับด้วยเนาะเพราะว่าในชุดนี้ไม่ได้เขียนกลับให้ ให้ท่านผู้ชมไปกลับด้วย อ่ะ ส่วนคู่อื่นก็มีติดอยู่นี่ ติดตัวรอง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า แปดหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งในชุดนี้ไม่ติดเลขดับเนาะ ไม่ติดเลขดับ ต่อมาจะจับในสามตัวบนสามตัวบนจะใช้หลักร้อยที่อยู่ในชุดนี้ จะจับให้เฉพาะตัวที่เน้นให้เนาะตัวแรก สามตัวบน เป็น เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ด อ่า เจ็ดเก้าแปด เจ็ด เก้าเก้า เจ็ดเก้าศูนย์ แล้วก็เจ็ดแปดศูนย์ เก้า เก้าเจ็ด เก้า นี่ เก้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ มี เก้าเก้าแปด เก้าเก้าแปด เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าศูนย์ เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ แล้วก็หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้า ต่อไปเป็นแปด แปดเจ็ดเก้ามีแล้ว แปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดแปด แปด อ่ะ แปดเจ็ด แปด แปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ แปดเก้าแปด แปดเก้าแปดมีแล้ว แปดเก้า แปดเก้าแปด แปดเก้าเก้า มีแล้ว แปดเก้าศูนย์ แปดแปดศูนย์ เก้ามีแล้ว ศูนย์ อ่ะ ศูนย์ ศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดแปด เอ้ย ศูนย์เจ็ดแปดมีแล้ว ศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดศูนย์ นี้ซ้ำเป็นศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์เก้าศูนย์ แล้วก็ ศูนย์แปดศูนย์ เรียบร้อยท่านผู้ชม ชุดสามตัวบน เป็นชุดที่เน้นเนาะ สามตัวบน เน้นในชุดนี้ เพราะว่า นี่ ตามสถิติมาครบ ก็มีงวดที่เข้าสามตัวบนนี่งวดนี้ เข้าสามตัวบนสามตัวบน งวดล่าสุดสองงวดเข้าสามตัวบน ดังนั้น ในงวดนี้จึงจับให้ ในชุดสามตัวบนด้วยในชุดนี้ จริงๆในชุดนี้จะเป็นชุดสองตัว บนล่างเนาะที่มาครบดังนั้น เราจะใช้ชุดนี้ด้วยที่จะมาเทียบว่า ในงวดนี้ ชุดนี้อาจจะมาออกในชุดสองตัวล่างก็ได้ ตัวไหนคู่ไหนที่ชน คู่ที่ชน เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด ไม่มีเจ็ดศูนย์ อันนี้ชนเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งชนเลขดับ สองตัวล่าง แล้วก็แปดศูนย์ อ่ะ เรียบร้อยท่านผู้ชมสรุป ชนมาครบล่าง เป็น เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ชนอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าชนอยู่ห้าคู่ท่านผู้ชม นี่ชุดนี้ เป็นชุดตัวเลขที่ มีโอกาสที่จะมาในชุด ทั้งสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่าง ชุดนี้ และก็ งวดนี้ เด่นสุด เด่นสุดบนล่างงวดนี้ท่านผู้ชม ให้ไปที่เลข เก้า กับเลขเจ็ด อ่ะ เป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมสำหรับในงวดนี้ ทั้งสองสูตรนี้จะเป็นตัวที่ ทำออกมาแล้วได้ที่ชุดสองตัวล่าง แล้วก็ ชุดสองตัวบน แล้วก็มีสามตัวบนให้ด้วยตรงนี้เนาะในชุดนี้จะจับให้เฉพาะตัวที่ ชนตัวเด่นตรงนี้ส่วนตัวรองก็มีโอกาสมาได้เหมือนกัน อ่ะก็ตามสูตรเนาะท่านผู้ชมใน งวดนี้เด่นไปที่เลขเก้าเนาะสำหรับในชุด มาครบสองตัวบนล่าง ก็เลขเก้ามีโอกาสที่ น่าจะมาได้มากที่สุดเนาะทั้งบนและล่าง แล้วก็รองลงมาเป็นเลขเจ็ด แล้วก็ ชุด สองตัวบนล่าง ตรงนี้เนาะ ที่เน้นออกมาให้แล้ว แล้วก็ชุดนี้เป็นชุดที่มีโอกาสมาได้มากที่สุด ห้าคู่นี้ ทั้งทั้งสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่าง นี่ไปได้ทั้งบนและล่าง ส่วนล่างอย่างเดียว เน้นให้หกคู่ คู่อื่นก็มีโอกาสมาได้ส่วนคู่ดับก็ตัดออกให้แล้ว อ่ะ เรียบร้อยสำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ก็สรุปเป็นที่เรียบร้อย ก็สุดท้ายนี้ขอ ให้ท่านผู้ชมโชคดี ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ